ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ RagstoRiches อี พี ห้า แล้วนะคะ ตอนนี้ในเกมของเราผ่านมา หนึ่ง ปีแล้วนะคะทุกคน อ่าตอนนี้น้องผมยาวแล้วจ้า โอเค อี พี นี้เราจะต้องแต่งงานนะคะทุกคน แต่งงานใน อี พี นี้นะคะทุกคน ต้นไม้ก็ไม่ยอมเปาเราซื้อเมล็ดพันธุ์ดีกว่า เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกเพิ่มดีกว่า สั่งซื้อ ซื้อเมล็ดพืช ดอกไม้ ผักผลไม้ ดอกไม้แล้วกัน เอ้ยเราได้ค่าลิขสิทธิ์มาพันสามนะคะทุกคน ทุกคนเราอยากซื้อบ่อปลาคาร์ฟไว้ตรงนี้จังเลยอะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเงินเรามีหรือเปล่า เออ ค่อยซื้อ เดี๋ยวเก็บเงินก่อน อย่าเพิ่งซื้อนู่นซื้อนี่ เอ้ย เราได้อะไรมาทุกคน ปฏิมากรรมม้า ได้มาจากไหนอะเราขายนะคะทุกคน ได้ยี่สิบเฮ้ย มีแต่ของ มีแต่ดอกที่แบบว่าขายได้น้อยๆอะทุกคน โอเค งั้นเราทิ้งไปนะคะ เราไม่ปลูก ดอกเบญจมาศเหรอ อืม เดี๋ยวเราซื้อ ซื้อดอกไม้เพิ่มอีก เผื่อได้ดอกที่มันแพงๆ ซื้อมาเยอะๆเลย ติดไปเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นสตรอเบอรี่สิ โตหรือยัง เฮ้ย ต้นสตรอเบอรี่โตแล้ว เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวทั้งหมดแล้วมาเอามาปลูกน้อยสุดยอด ยอดสุดยอด สตรอเบอรี่ที่เรารอคอยมานานนะคะคุณ ได้มาหก ได้มาหกต้น เปิดให้หมด ไปดูว่าเราได้อะไรบ้าง โอเค ทุกคน อันดับแรกเราต้องเอาสตรอเบอรี่ที่เราอยากได้มานานแสนนานไปปลูกก่อนนะคะทุกคน ยูโทรมาชวนไปเที่ยวงานจีคอนนะคะทุกคน โอเค เราจะไปนะคะ โอเค ทุกคนมาถึงงานแล้วเขาบอกว่า ให้เราเล่นเกมพื้นที่เกมแบบเคลื่อนไหวโอเค เดี๋ยวอันดับแรกเราทักทายอยู่ก่อน มันจะมีแข่งเขียนโปรแกรมเดี๋ยวเราจะไปแข่งเผื่อเราชนะได้เงิน มาเขียนแข่ง มาแข่งเขียนโปรแกรมก่อน เข้าร่วม เราต้องเอาเงินรางวัลมาเป็นของเราให้ได้ เอ๊ะอ้าวนึกว่าเขียนเสร็จแล้ว ทักษะการเขียนโปรแกรมถึงระดับสามแล้วนะคะทุกคน โฟม เข้าร่วมการแข่งขันทำคะแนนไปได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็มีโอกาสใช่ไหม มีโอกาสที่จะชนะใช่ไหม เราไปเล่นเกมกัน เท่มากเลยอะทุกคน อุ้ยอยากอยากเล่นอะอ๋อมันก็คือ วี อาร์ ถูกปะเออ มันก็คือเกม วี อาร์ เนอะ เออ ตีเบสบอล เฮ้ย เราแพ้แล้วว่า คือมีแค่ดาเลียคนเนี้ยที่ชนะ รอบที่แล้วดาเลียก็ชนะนะคะทุกคน กินอะไรดี เอ่อ สั่งอาหาร กินฮอทดอก ค่ะฮอทดอกที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เขาใส่ชุดคอสเพลย์กันเหรอทุกคน ช่วงเวลาแห่งความสุขสันต์ที่ร้านคาราโอเกะมาถึงแล้ว ไปดื่มด่ำกับเครื่องดื่มลดราคากันเถอะ เครื่องดื่มลดราคาเหรอ สั่งเครื่องดื่ม เราไปดื่มเครื่องดื่มลดราคากันถึงเราจะไม่หิวแต่มันลดราคาเราก็จำเป็นที่จะต้องกินนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเครื่องดื่มที่หนึ่งค่ะ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ชงอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยครับ ดูฝีมือผมซะก่อนนี่ไง เออ อร่อยแน่นอน อร่อยชื่นใจจริงๆค่ะ โอเคทุกคนน้องปวดฉี่นะคะ กินน้ำแล้วก็ปวดฉี่ เฮ้ย เครื่องดื่มที่น่าผิดหวัง น้องมาฉี่แล้ว เดี๋ยวฉี่เสร็จกลับบ้านเลยเฮ้กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราให้น้องไปนอนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาปลูกผัก อ่า เราจะ เราจะปลูกดอกไม้ไว้ตรงข้างหน้านะคะทุกคน ดอกเบญจมาศขายได้สิบ ดอกเดซี่ขายได้สองเราทิ้งเลยฮอลลี่ก็ทิ้งอ๋อปลูกดอกเบญจมาศแล้วกันนะคะทุกคนสองแถวตรงนี้ โอเค เดี๋ยวอันนี้ที่เหลือขายนะคะ แล้วก็ให้น้องมาปลูก ทักษะทำสวนถึงระดับสี่แล้ว โอเคทุกคน อันนี้คือน้องปลูกเสร็จแล้วนะคะ แต่เราให้น้องรดน้ำทั้งหมดแล้วเราไปนอน เฮ้ยต้นสตรอเบอรี่โตแล้วอะโตเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ยอ๋อรู้แล้วทุกคนทำไมมันถึงไม่โต เพราะว่ามันอยู่ในมุมมืดใช่ไหม คือต้นไม้มันต้องขยับออกมาจากตัวบ้านนิดนึงถึงเราไม่รู้นะคนไม่แน่ใจแต่เราขยับออกมานิดนึง โอเคน้องอะรดน้ำพูดคุยกับพืชอย่าด่านะน้อง รู้สึกหน้าเหมือนกำลังด่าเลย พูดคุยจะให้น้องไปนอนนะคะทุกคน โอเคน้องมานอนมานอนได้ง่วงจะตายให้มาทำสวนอยู่ได้โอเคตอนนี้น้องตื่นแล้วนะคะทุกคนแล้วน้องก็หิวข้าวโอเคเราจะกินอะไรกันดีนะน้องอืมกินอาหารชั้นเลิศล็อกกี้ผัดฟักทองน้ำเต้าโอ้ยเหม็นเต้า จะกินข้าวก่อนหรืออาบน้ำก่อนเฮ้ยน้อง แล้วเฮ้ยติดรองเท้าแล้วก็เอาขึ้นมากินเหรอไหนดูซิน้องนวดแป้งเออต่อยโอ้ติดตกเคล็ดลับความอร่อยโอ้ยพริกไทยเหรอเข้าหน้าต้องแสบตาแน่เลยเทใส่ตรงนี้อีกแล้วเฮ้ยแต่หน้าตาดีอยู่นะทุกคนอ้ายน้องคอขาดเหมือนครัวเราตอนนี้มันจะเล็กเกินไปนะคะทุกคนทุกคนเราขยายความมาตรงนี้นึงค่ะย้ายอ่างล้างอ่างล้างจานมาตรงนี้นะคะทุกคนครัวอยู่ตรงนี้เอ้ยตู้เย็นตู้เย็นขยับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกินกินไปก่อนกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำใช้ห้องน้ำอาบน้ำอุ่นจากฝักบัวแล้วก็ใช้น้องจะฉี่ราดไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้น้องต้องการความสนุกนะคะทุกคนอ่าดูทีวีก็ได้ดูทีวีเพิ่มความสนุกเดี๋ยวดูต้นไม้ดีขายได้หรือยังโอ้ยน้องโตแล้วพืชหัวส่งกลิ่นหอมชนิดหนึ่งที่ออกผลมาเป็นหัวหอมบรรยายได้น่ารักนะเดี๋ยวเพิ่มความสนุกแล้วเรามาวาดรูปสักนิดหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วกันคนเดี๋ยวถ้าเกิดเงินขึ้นถึงหมื่นเดี๋ยวเราจะพาน้องไปแต่งงานแล้วนะคะวาดรูปวาดรูปโอ้ my god ขายได้พันห้าสุดจะบรรยายทุกคนวาดรูปรูปเดียวขายได้พันห้าแต่เขียนหนังสือคือเขียนประมาณสิบกว่าเล่มถึงจะได้พันห้าไม่ถึงพันห้าด้วยซ้ำโอเคแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เงินนะคะ เย้ วาดภาพชิ้นโบแดงเสร็จสมบูรณ์อีกแล้วชิ้นโบแดงทำไมขายได้น้อยจังนึกว่าจะได้เป็นพันโอเคไม่เป็นไรอ่ะวาดไปก่อนยูแบรอนอยากจะมาเที่ยวเล่นที่นี่มาเลยจ้าผู้ชายจะมาหาทุกคนผู้ชายมาหาพอดีเลยหรือเราจะขอยูแต่งงานที่ตรงนี้เลยดีขอเลยดีไหมขายเดี๋ยวเราไปคุยกับยูก่อนดีกว่าคุยกันหน่อยแล้วไหนๆแล้วก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะเรามาแต่งงานกันไหมทุกคน location ก็คือไม่ได้เลยขอผู้ชายแต่งงานในครัวนะคะ วางแผนจัดงานแต่งงานเราจะไปจัดที่ทะเลนะคะทุกคนเย้มาถึงงานแต่งแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะสั่งเครื่องดื่มนะคะทุกคนอุ้ยทุกคน เอ็น พี ซี คนนี้คือสวยมาก สวยมาก สวยจังเลยอะ ดูกระโปรงน้องสิทะลุเก้าอี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปร่วมเริ่มแต่งงานแล้วนะคะทุกคน โอเคกดแต่งงานกับยูแบรอน โอ้ยทุกคนคนนั้นจะอยู่ฉากหลัง <laughs> เขานอนอยู่ตรงนั้นผมจะดูแลคุณไปตลอดเลย สัญญา อ้าวน้อง เย้ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องปวดฉี่นะคะทุกคนเดี๋ยวให้น้องมาฉี่กัน เพิ่งแต่งงานละขอแสดงความยินดีกับการสมรสครั้งใหม่ของคุณด้วย ต้องการจะย้ายเข้าอยู่ด้วยกันเลยหรือไม่ แน่นอน sure โอ้ทุกคนตอนนี้ก็คือยูมีเงินอยู่ สองหมื่นนะคะ มันก็โอนมาให้เราเลย เย้ ตอนนี้ทำสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน เออเอาละทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ คือน้องง่วงนอนมากเดี๋ยวให้น้องไปนอนกันแต่เราไปดูยูอันนี้ยูก็คือเขียวหมดทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างคือ <laughs> ดีมากดูหน้าหน่อยโอ้ยยูในที่สุดแกได้แต่งงานแล้วนะ เดี๋ยวเราให้ยูตอนนี้คือยูว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้ยูทำงานกันหางานให้ยูทำงานอะไรดีนะยูจะเป็นอาชีพอะไรดี นักเขียนนี่ไง เดี๋ยวเราให้ยูเป็นนักเขียนนะคะทุกคน ให้ยูเป็นนักเขียนโดยทำงานประจำนะคะ Let's go ตอนนี้ยูต้องอ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่จะได้มีประสิทธิภาพการทำงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ อ่านอะไรบางอย่างทุกคนเดี๋ยวเราซื้อทีวีให้น้องใหม่ดีกว่า มีเงินแล้วนะคะ ทุกคนเราจะซื้อทีวีติดผนัง โอเค ทุกคนยูอ่านหนังสือจบแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ยูมาเอ่อทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้เลยโอ้อ๋อยังอ่านไม่เสร็จยังเหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่านหนังสือต่ออ่านอีกรอบอ่านให้อันนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนเย่เสร็จสมบูรณ์แล้วอ่ะเลิกอ่านแล้วก็เอาหนังสือไปเก็บแล้วก็ใช้ห้องน้ำทำไมยูเดิน เดินเป็นคนปวดหลังเลยแล้วก็หิวนะคะเดี๋ยวให้ยูเก็บของเหลือมากินเป็นของเหลือที่ทำตั้งแต่สมัยอยู่บ้านหลังเก่าแล้วก็เรายังไม่แต่งงานกันนะคะที่อยู่ก็เคยกินทุกคนเราซื้อเครื่องล้างจานดีไหมให้เรามีเครื่องล้างจานแล้วทุกคนเราจะบอกว่ายูมีใบปริญญาด้วยอะน้องเราไม่มียังไม่มีใบปริญญาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาใบปริญญายูมาติดไว้ไว้หัวเตียงตรงนี้ดีไหมใหญ่อะไว้นี่เลย <laughs> ตั้งแต่เราแต่งงานกันเรายังไม่ได้ทำเหมือนสิ่งที่คนแต่งงานเขาทำกันเลยนะเดี๋ยวเรามาทำดีกว่าก็คือการวูฮูนะคะทุกคน <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> โอเคน้องเดี๋ยวเราทำอาหารชั้นเลิศไก่ผัดอิตาเลียนอะอยู่อึดอัดนะคะทุกคนเหนื่อยล้าอย่างแรงจากกิจกรรมอันทรงพลัง <laughs> ผู้สูงวัยเฮ้ยเดี๋ยวคือฮะมันวัยชราแล้วเหรอเดี๋ยวโอ้ยแย่แล้วทุกคนยูแก่แล้วโอ้ my god ส่วนน้องเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะทุกคนก็ว่าทำไมเดินหลังงอเดินเหมือนเหนื่อยตลอดเวลาแก่แล้วเฉยเลยโอ้ยเป็นวัยชราที่ยังดูวัยรุ่นอยู่นะคะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่า daddy นะคะ daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อเรามาวาดรูปหน่อยดีกว่าเอ้ยวาดรูปตรงนี้สิถึงเราจะแต่งงานแล้วแต่เราก็ยังต้องหาเงินอยู่นะคะทุกคนแต้มปณิธานเรามาถึง สองพันห้าร้อย แล้วทุกคนครึ่งทางแล้วอืมอยู่มีแต้มปณิธานอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะทุกคนแต่เราดูว่าน้ำยาลดช่วงวัยเนี่ยมันใช้กี่แต้มนะคะนี่ไงน้ำยาแห่งความพันห้าโอเคเดี๋ยวเขาให้ยูเก็บพันห้าเขียนหนังสือสองเล่มเขียนหนังสือเอ่อการที่เราสะสมแต้มเพื่อไปซื้อน้ำยาลดช่วงวัยอันนี้ไม่ใช่การโกงนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกมมีมาให้แต่ถ้าเรากดสูตรเพื่อไปลดช่วงวัยเนี่ยอันนี้เรียกว่าโกงนะคะทุกคน <laughs> เอส่วนน้องก็วาดรูปเสร็จอีกหนึ่งรูปแล้วนะคะใครมาสวัสดีค่ะมาหายูเหรอคะเชิญค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะยูตื่นพอดีเลยวาดรูปอะไรดีหรือวาดรูปยูดีวาดรูปยูดีกว่าโอ้ทุกคนตอนนี้น้องวาดรูปยูเสร็จแล้วนะคะสวยมากเหมือนแบบเป๊ะๆวาดเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยน้องเอ้ยน้องวาดเสร็จอีกหนึ่งรูปแล้วเดี๋ยวให้น้องขายเอ้าลืมทำลืมทำ quest อันนี้โอ้ยพลาดเลยพลาดได้แต้มปณิธานเลยวาดรูปคนทุกคนแล้วยูแก่แล้วแล้วยูจะมีลูกได้ไหมเนี่ยความหวังของน้องน้องก็อยากมีลูกอยู่นะคะทุกคนวันแห่งความรักโอเคอันนี้เราจะไม่ลืมค่ะทุกคนอ่ะน้องขายก่อนขายแล้วก็อ่ะทำวันแห่งความรักให้สำเร็จของน้องเสร็จแล้วต่อไปเป็นของยูยูง่วงนอนนะคะทุกคนเพราะว่าแก่แล้วก็เลยง่วงง่ายนะคะแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวต้องไปทำงานอีกห้าชั่วโมงเย่โอเคไปยูไปนอนดูหน้าน้องอุ้ยมองตามอุ้ยมองตามใหญ่เลยมีความสุขใช่ไหมลูกลูกอะไรน่ะอุ้ยเป็นรูปหัวใจข้างในมีช็อกโกแลตหรอช็อกโกแลต love หรอเอ้ยช็อกโกแลต love น่ารักกรุบอ้าสตรอเบอรี่โตแล้วอ้าดอกไม้ก็โตแล้วทุกคนเลิศสุดปังอ่ะขายแล้วก็ขายลิ้นมังกรเออเราเก็บสตรอเบอรี่ก่อนได้ไหมทุกคนเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่ก่อนเก็บไว้กินนะคะถ้าเกิดเราท้องเราจะได้ได้ลูกสาวแล้วค่ะทุกคนเราอยากมีลูกสาวเพราะว่า mod ที่เราโหลดมาเนี่ยของผู้หญิงเยอะมากเลยค่ะทุกคนเยอะมากกว่าของผู้ชายต้นหนึ่งมันได้กี่ลูกโอ้ได้เยอะแล้วเราเก็บเกี่ยวไว้เท่านี้พอแล้วเราก็ขายทั้งหมดขายทั้งหมดแล้วก็ขายดอกไม้ด้วยขายทั้งหมดถั่วเหลืองทำไมไม่ยอมโตเนี่ยเดี๋ยวยูต้องไปเริ่มงานอีกสองชั่วโมงทุกคนเดี๋ยวเราซื้อต้องทำกาแฟเดี๋ยวยูจะใช้นะคะทุกคนเอานี้ละกันเปลี่ยนเป็นสีดำเย้ได้ค่าลิขสิทธิ์อีกแล้วพันสองเฮ้ยยูก็มีหนังสือนี่หว่าเราให้ยูเอามาขายดีกว่ายูเอาหนังสือมาส่งสำนักพิมพ์แล้วเอ อ่ะขายแล้วก็ทำอาหารชั้นเลิศทำอ่ะอันนี้ทำเป็นสีที่เผื่อยูหยิบกินนะคะทุกคนเอาน้องอันนี้ไม่เก็บอ่ะเอาเก็บกวาดแล้วก็เขียนหนังสืออีกสักหน่อยวาดเอ้ยวาดภาพวาดภาพคนโอ้ยน้องง่วงนอนเดี๋ยวเราให้น้องไปนอนกันโอเคทุกคนตอนนี้น้องตื่นแล้วนะคะพร้อมกับยูก็กลับมาแล้วนะคะอ่ะยูยูมานอนกันยูน่าจะง่วงส่วนน้องต้องการเข้าห้องน้ำนะคะโอเคน้องไปเข้าห้องน้ำส่วนยูยูมานอนก่อนแดงแดงมากน้องยังไม่ได้กดชักโครกเลยฮัลโหลน้องกดชักโครกด้วยค่ะกดชักโครกด้วยจ้าเลิศเก่งมากอ่ะวาดภาพต่อเจ๊คนนี้มาอีกแล้วเพื่อนยูมาเอ้ยทำไมบ้านเราเริ่มพอเราแต่งงานแล้วบ้านเราเริ่มคึกคักเนี่ยคนมาหาเยอะเลยเย้วาดภาพชิ้นโบแดงได้อีกแล้วโอ้ยขายได้สองพันโอ้โหสุดยอดตอนนี้น้องมีความมั่นใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าวาดภาพชิ้นโบแดงที่มีราคาถึง สองพัน สิบโมริออนนะคะทุกคนโอ้โหอะไรมันจะปานนั้นครับเนี่ยน้องหิวเหรออ่ะอืมยิงของเรือทุกคนยูหลับนานมากเลยไหวไปเนี่ยยูอ่ะไปเข้าห้องน้ำกันใช้ห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวน้องน้องหยิบอาหารมากินในห้องน้ำหรอกินข้าวในห้องน้ำหรออร่อยไหมน้องเอาจารย์ไปเก็บเอาจารย์ไปล้างลูกเก็บกวาดส่วนยูกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะให้ยูมาวาดรูปสร้างแรงบันดาลใจนะคะทุกคนเพื่อเขียนหนังสือต้องทำปณิธานให้ได้เหรียญปณิธาน หนึ่งพันห้าร้อย แต้มให้ได้นะคะทุกคนเย่โอ้ยน้องมี สองพันเจ็ดร้อย ทุกคนอีกทีเดียวอีกทีเดียวเราจะได้ต้นเงินแล้วโอ้ยได้ค่าลิขสิทธิ์มีอีกแล้ว พันสามร้อย นะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราให้ยูยูง่วงนอนนะคะเดี๋ยวให้ยูกินกาแฟละกันชงกาแฟหน่อยโอ้ยตอนนี้มีเสน่ห์ทั้งคู่เลยอะเดี๋ยวเราจะให้เขาพยายามมีลูกกันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยละกันอ่ะยูไปนอนกันละกันกาแฟน่าจะเอาไม่อยู่จังหวะนี้โอ้ยดอกไม้โตอีกแล้วขายทั้งหมดขายสตรอเบอรี่ด้วยขายทั้งหมดวาดภาพคนทุกคนตอนนี้เดี๋ยวยูต้องเขียนหนังสือขณะมีแรงบันดาลใจหนึ่งชั่วโมงนะคะโอเคเดี๋ยวเราให้ยูมาเขียนหนังสือกันเราจะได้เสร็จปณิธานนี้เลยโอเคส่วนน้องขายขายรูปครับน้องโอเคยูเขียนไปนะน้องวาดรูปอีกวาดรูปคนทุกคนเมื่อกี้มันมีงานเทศกาลหิมะเกิดขึ้นเราไปไหมเราไปกันไปเที่ยวงานเทศกาลหิมะเดี๋ยวชวนยูไปด้วยไปครับไหนงานอยู่ตรงไหนเออหาไม่เจออ๋ออยู่นี่เราแค่มาเที่ยวเฉยๆมันไม่มี quest อะไรให้ทำเลยเดี๋ยวเรามาซื้อชุดรับลมหนาวประจำเทศกาลซื้อและสวมอ่ะทั้งคู่เลยอยู่ด้วยเฮ้ยเราเจอยามาจังอีกแล้วเราขอถ่ายรูปเซลฟี่กับยามาจังหน่อยโอ้ยามาจังเราขอถ่ายรูปเซลฟี่ได้หน่อยได้ไหมเต้นท่าประจำภูเขาเต้นท่าประจำภูเขาไหนดูซิมันเป็นยังไง <laughs> เนี่ยเหรอ อันนี้คือท่าประจำภูเขาเหรอ เออ เอาตูดชนตูด เดี๋ยวเรามาปั้นตุ๊กตาหิมะดีกว่า Snowman แล้วยูไหนแล้วเนี่ยทำไมยูไม่มาสักที ยู ยูแช่ออนเซ็นอยู่ยู โอเค งั้นให้ยูแช่ออนเซ็นไป เดี๋ยวเราดูน้อง ให้น้องปั้นตุ๊กตาหิมะไปคนเดียวก็ได้ โอ้ยทุกคนเราลืมถ่ายรูปงานแต่งอ่ะ มาติดผนังบ้านอ่ะโอ้เพิ่งนึกได้ ลืมสนิทเลย โอเค ตุ๊กตาหิมะน้องเสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นอ่า สไตล์ สไตล์อะไรเดียสไตล์ป่าเหรอ <laughs> มีดอกไม้ มีใบไม้เป็นภูเขา มีหมวกฟางด้วยนะคะทุกคนใบไม้เป็นภูเขาคืออะไร มีใบไม้เป็นทรงผม เออ มีอะไรให้เล่นบ้าง อันนี้อะไร ขายรองเท้าเหรอ อะไรอ่ะเอาลองซื้อดูไหม กดมาดูซิกาชาปองนี้มันมีอะไรอ้าวไม่ใช่กาชาปอง เป็นที่ให้ซื้อสโนว์บอร์ด อ๋อ คือ อ๋อ มันมียาบรรเทาปวดด้วย เวลาเราเล่นสโนว์บอร์ดแล้วเราล้มนะคะทุกคน เราก็มาซื้อเจลซื้อยาตรงนี้ได้ อ๋อ เราเพิ่งรู้ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าโอเคทุกคน เดี๋ยวเราให้ยูเขียนหนังสือต่อให้เสร็จนะคะ เพื่อที่จะได้ทำปณิธานขั้นนี้ให้เสร็จเขียนหนังสือต่อพันห้าค่ะทุกคน เราต้องทำแต้มปณิธานของยูให้ได้พันห้าให้ได้นะคะ เพื่อที่จะลดช่วงวัย ต้องดูรายการตลก มีวงดนตรีด้วย วาดรูปต่ออ่าทำไมทุกคนไม่ไม่เปลี่ยนรองเท้ากันน่ะ ตอนนี้ต้องใส่ slipper แล้วนะ อันนี้คือเรา speed จนมัน bug หรอทุกคน <laughs> เอ้ย คอมพังคอมพัง เดี๋ยวให้ยูซ่อม อ่ะยูซ่อมคอม อ่า ซ่อม ภาพวาดโบแดงได้อีกแล้ว เย้ น้องขายแล้ว ทุกคน เรามีเงินสี่หมื่นแล้ว เราทำปณิธานทุกคนแต้มปณิธานของน้องสามพันเจ็ดแล้วทุกคน เราใกล้ถึงต้นเงินเข้าไปทุกทีเลยนะคะทุกคน เฮ้ย ว้ายชิบหายแล้วไฟไหม้ยูออกมายูออกมา ออกมา น้อง โอ๊ยเทเลดับเพลิงเทเลดับเพลิงก็ยังช่วยนะคะทุกคนที่เรามีตัวสั่นกันโอ๊ยลกไปหมด มีตัวกันสัญญาณไฟนะคะทุกคน โอ้ยไม่ดับอ่ะคุณพี่ พี่ คุณพี่ คุณพี่ คุณลุง คุณลุงจะรอให้บ้านหนูไฟไหม้ก่อนเหรอคะลุงถึงจะดับอ่ะฮัลโหลลุง อ๋อ ลุงทำไม่ได้ เดี๋ยวหนูลุงต้องรอให้หนูคนนี้มาดับให้ เอาเจ๊ดับแล้ว เจ๊มันโอ้โหอ้าทำไมเธอไม่ดับไฟเธอมาทำอะไรเธอมายืนบิดขี้เกียจโอเค เออ ดีมากทำงานได้ดีมากเลยฉันจะยืนมองไฟไหม้บ้านฉันอยู่ตรงนี้แหละฮัลโหลทำไมมันไม่ทำอะไรเลย ทุกคนเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ โอ้โห เออขอบคุณนะที่มาช่วย ซื้อใหม่แม่งเลย ไม่ซ่อมแล้วทำความสะอาดพื้น โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ช็อกเลยอยู่เออเลยตาเหล่เลยอยู่มึนงง คนเล่นก็มึนงงเหมือนกันแต่ละแอดซ้ายเตียงให้น้องนอนจัดสรรเตียงฝั่งซ้ายให้ฟินจัดสรรเตียงฝั่งขวาให้ยูเออเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วทุกคน หวังว่าจะไม่มีใครร้อนตายนะ แบบร้อนจนตายอย่างเงี้ย โอ้โหยูก็คือ <laughs> วิตกจากไฟไหม้น้องกินข้าวอ่ะกินอยากกินข้าวเสร็จแล้วก็มาขายขายทั้งหมด คือบ้านเรามีสัญญาณเตือนไฟไหม้นะคะทุกคนนักดับเพลิงก็เลยมาเร็ว แต่ว่าถึงจะมาถึงเร็ว แต่ก็ทำงานช้าอยู่ดีนะคะทุกคนทำเราโลกไปหมดเลย แต่บ้าตายอ่ะยูกินเสร็จแล้วก็เก็บกวาดเดี๋ยวให้ยูกินให้เสร็จก่อนเก็บกวาดเก็บกวาดเสร็จแล้วก็มาเขียนหนังสือต่อ เขียนหนังสือเพื่อทำปณิธานให้เสร็จนะคะทุกคนอ่ะน้องไปฉี่ฉี่เสร็จแล้วก็วาดรูปต่อ ทุกคนต้นถั่วเหลืองอ่ะขายได้น้อยมากเลยอ่ะเราควรจะอื ลบทิ้งแล้วปลูกอย่างอื่นดีไหมอย่างเช่นต้นดอกลิ้นมังกรเนี่ยขายได้เยอะมากโอเคเดี๋ยวเรารอบหน้าเราเก็บเกี่ยวต้นลิ้นมังกรแล้วมาปลูกแทนต้นถั่วเหลืองนะคะทุกคนแล้วก็ต้นหัวหอมเนี่ยไม่ยอมโตสักทีอะไม่ว่าจะฤดูไหนๆถ้าไม่โตเดี๋ยวเราขายทิ้งพร้อมต้นถั่วเหลืองนะคะแล้วเดี๋ยวเราปลูกดอกไม้หรือปลูกสตรอเบอรี่น่าสนใจดีนี่เอ๊ได้ค่าลิขสิทธิ์มาอีกพันสองนะคะทุกคนใครโทรหาน้องช่วงนี้ฉันกำลังบำบัดอาการเสพติดร้านค้าน่ะอยากเปลี่ยนมาเดินตลาดนัดด้วยกันไหมตกลงจ้าอ่ะลืมเอายูไปด้วยต่อรองราคากับนักขายของต่อรองราคากับนักขายของเหรอได้เลยไม่ยากเลยแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรนะน้องมาแนะนำตัวแล้วสวัสดีจ้าพี่ขายดีไหมคะก็นี่ไงต่อรองราคาอ่าหนูขอต่อรองราคาได้ไหมคะลดให้หนูสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมคะไม่ลด บ้าหรือเปล่าเนี่ยราคาตอนนี้ก็จะขาดทุนแย่แล้วโคมไฟนี้คือเก๋มากเก๋ที่สุดเลยเว้ยแกอันนี้คือ Blackpink in your area หรือเปล่าเอาทิปไปเลยพี่สิบ simoleon หนูอะรวยอยู่แล้วทุกคนระหว่างรองานมันหมดเวลาเราจะให้น้องเล่นบาสนะคะน้องเล่นบาสไปเรื่อยๆถือว่าออกกำลังกายไปในตัวนะคะน้องตอนนี้น้องต้องการอาบน้ำนะคะทุกคนน้องตัวเขียวแล้วค่ะทุกคนเราเห็นว่าน้องไม่ไหวแล้วนะคะเราก็เลยจะกดจบงานกระทันหันมันจะมีผลอะไรไหมอะน่าจะไม่มีอะไรเนอะจบงานก่อนเวลาไปน้องกลับบ้านอ่ะไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวกลับมาถึงบ้านแล้วอาบน้ำก่อนเลยอันดับแรกไปน้องอาบน้ำครับโอ้เหม็นเป็นบ้าตกออกกำลังกายไม่พอโอเคเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแต่เราพาไปฟิตเนสนะน้องเย้ เปลี่ยนเมืองบ้างนะคะเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอาโอเคน้องมาวิ่งแล้วเจอวิ่งซะหน่อยโอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เราออกกำลังกายแค่นี้พอเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะคะอาจ้ากลับบ้านเราอืมอ่ะน้องวาดภาพต่อภาพที่วาดค้างไว้เอ้ยวาดเสร็จแล้วนะคะทุกคนขายได้เจ็ดร้อยแปดสิบสาม simoleon ยะอ่าวันนี้น้องยังไม่ได้เขียนหนังสือเลยเดี๋ยวเขียนเขียนสักเล่มเขียนแนวแฟนตาซีละกันยูกลับมานะคะทุกคนกลับมาพร้อมเงินสองร้อย simoleon เดี๋ยวเราให้ยูอ๋อยูเขียนหนังสือเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวให้น้องเลิกเขียนก่อนนะคะเดี๋ยวให้ยูมาเขียนก่อนเขียนต่อเขียนนี้ต่อให้จบส่วนน้องมาวาดรูปแล้วกันวาดรูปยูมาเขียนแล้วน้องวาดภาพชิ้นโบแดงอีกแล้วนะคะทุกคนสุดยอดเป็นแม่บ้านเมื่อกี้เก็บจานไปล้างด้วยอ่ะน้องหิวกินนี่เลยกินแล้วก็ขายรูปชิ้นโบแดง สองพันสาม ขายชิ้นโบแดงแล้วก็เอาเก็บห่อจานทุกคนค่ะนี่คือยูก็มีเสน่ห์เอ้าเมื่อกี้น้องมีเสน่ห์แต่ตอนนี้ไม่มีเสน่ห์แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะจบ อี พี นี้นะคะทุกคนด้วยการที่พยายามมีลูกนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาลุ้นกันว่าน้องจะมาหรือเปล่านะคะทุกคนถ้าน้องไม่มาเนี่ยเราอาจจะต้องรอให้อยู่ลดอายุไขก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ยูมีแต้มห้าร้อยแล้วนะคะทุกคนขาดอีกพันหนึ่งแต่น่าจะอย่างนั้นน่าจะสอง อี พี นะคะทุกคนโอ้ หมอนกระเด็นเลยรุนแรงเหลือเกินอุ้ยเดี๋ยวดูซิของน้องบอกว่าพึงพอใจ เพราะว่ามีการวูฮูที่ดี การวูฮูครั้งนี้เป็นอะไรที่น่าจดจำมาก แล้วยูล่ะยูของยูก็ดี พึงพอใจสุดๆ จากการวูฮูที่น่าประทับใจ ทุกคนอย่างนี้เรามีสิทธิ์ลุ้นปะเนี่ย โอเค ทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้เราขอจบ อี พี นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา อี พี หน้าเรามาลุ้นกันว่าเบบีน้อยจะมาหรือเปล่าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ